สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมผมบอกก่อนแล้วกันบอกโปรโมชั่นต้นคลิปเลยคันนี้ผมแถมยางให้ใหม่สี่เส้นนะลูกค้า YouTube นะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นส่วนราคาสบายกระเป๋าสุดๆไปเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆคันว่าสภาพของเจ้ารถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถนะครับผมกระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำแล้วก็มีโครเมียมตัดนะครับผมนี่นะครับสวยงามนะครับสไตล์ Honda ไฟหน้าเป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์แล้วแล้วก็เห็นไหมครับไฟ daytime ผมตั้งใจสตาร์ทรถไว้ให้ดูนะ นี่นะครับ สวยงามสุดๆและด้านล่างนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้มาแล้วนะครับผมอ่ะ เปิดฝากระโปรงให้ดู นี่นะครับอันนี้เครื่องเดินเบานะนิ่งๆนะผมเร่งเครื่องให้ดูรอแป๊บนึง เอาพอหอมปากหอมคอเนาะอ่าทีนี้มาดูสภาพเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมมานี่ ทุกคันผมจะทำให้ดู สายดึงน้ำมันเครื่องเนาะทิชชู่พร้อม โอ้ยร้อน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  โอเค อ่ะ ไอ้ตรงดึงอ่ะไม่เท่าไหร่นะครับอยากให้สังเกตอะไร ดู มีควันไหม ไม่มีเนาะ โอเคนะ ดึงอีกทีก็ได้ โอเคไหม ไม่มีควันนะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีนะครับ อ่าเราเอาคลิปอย่างนี้ยืนยันไปเลยนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ สองพัน ซีซี มาดูสภาพดีกว่านี่ ดูประเก็นต่างๆนี่สังเกตง่ายๆ เห็นปะมันยังไม่ล้างทำความสะอาดนะแต่ไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันสภาพห้องเครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับผมอ่ามาดูโครงสร้างกันเลยดีกว่าน็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะขันไขมาแต่มาดูความเดิมของเขากัน แง้มให้ดูนี่ ซิลิโคนสวยๆเดิมๆนะ ข้างใต้นี่นะ เลเบลมอกนะครับผม อยู่ครบ เลเบลนี้ก็อยู่ครบ อ่ะ แง้มให้ดูตลอดทาง รูด้านหน้าต้องกลมแบบนี้นะครับ ต้องไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับผม อ่า แล้วก็นี่ สติกเกอร์บาร์โค้ดที่ซีดๆอย่างเงี้ย ก็คือเดิมนะ ไล่ไป รูต่างๆต้องกลมนะครับ ถึงจะบอกว่าเดิมได้ใช่ไหมอ่า ไล่ลงมาต่อนะครับ น็อต เห็นไหม โช้คน่าจะโช้คเดิมด้วยนะ ไม่เคยถูกไขใช่ป่ะ เออ ไล่ลงมา เห็นปะ สวยงามไหม สวยงาม ไฟหน้าไม่เคยถูกแกะ น็อตตรงนี้ไม่เคยถูกแกะ ไล่มาต่อนะครับผม นี่ข้างในนู้นเห็นไหม รูกลมๆนะ ส่องเข้าไปรูกลมๆ ไล่มาต่อครับ นี่ ไม่เคยถูกแกะเลย เม็ดอาร์คคมๆ สวยๆนะ คันนี้โครงสร้างด้านหน้าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อยากให้สังเกตนี่ ไฟหน้าเหลืองเท่ากันสองข้าง <laughs> อ่า ผมบอกว่าไม่แกะใช่ไหม บอบอกว่าไม่แกะปุ๊บ อ่าดูองค์ประกอบอื่น ก็ที่บอกเลย เหลืองเท่ากันสองข้าง เพราะฉะนั้นไฟหน้าไม่เคยแกะจริงๆ ถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะถูกแกะใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่เคยแกะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน มาดูกันต่อ อันนี้ถึงแล้วที่ผมบอกว่าผมแถมให้ เพราะว่าผมแอบมาเห็นสภาพยางเมื่อกี้ก่อน ผมก็เลยแบบแถมๆให้ไปเถอะเนาะลูกค้าจะได้เอาไปแบบ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเนาะ โอเคมาดูกัน ล้อคันนี้นะจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ สิบแปด ซีรีส์ยางจะเป็น สองสี่ห้า สี่ศูนย์ แซด อาร์ หนึ่งแปด แซด อาร์ คืออะไรตัว Z ผมเคยบอกใช่ไหม หมายถึงรองรับความเร็วได้สูงถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับผม ก็คือ High Performance เลยนะครับผม สภาพดอกยางผมบอกงี้เลยนะ เริ่มมีการแตกลายงานนะครับผม ก็ ผมแถมยางใหม่ให้สำหรับลูกค้า YouTube นะครับผม โทรมา ต่อเลย กระจกมองข้างคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับผม ขนาดก็ อ่า ก็ใหญ่กำลังพอดีนะ มองเห็นด้านหลังชัดเจน แล้วก็นี่ เดี๋ยวผมดับรถให้ดูก่อน ด้ามจับประตูจะเป็นสีโครเมียม รวมถึงคันนี้นะครับผม นี่นะ เป็น keyless ด้วย สามารถล็อกนะครับผม แล้วก็ปลดล็อกจากด้ามจับประตูได้เลยนะครับผม โอเคนะ โอเค มาดูกันสภาพแผงข้าง ไมล์แสนสามนะครับผม ดูสภาพนะ สวยงามไหม รถบ้านแท้ๆนะครับผม เห็นไหม ตรงนี้เป็นหนังนะ ตรงนี้ก็เป็นหนัง ตรงนี้เป็นพลาสติกแค่ชิ้นนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหนังหมดเลยนะ สภาพดูปุ่มกดไม่มีการลอกใดๆ สวยงามสมบูรณ์ เบาะ memory ได้สองตำแหน่ง ปุ่มก็ไม่ลอกเหมือนกัน สังเกตนะ รถเดิมไม่เดิมนะครับผมดู ยังมีฝุ่นมีอะไรให้เห็นอยู่เลยนะ เนี่ยสภาพเดิมๆของรถคันนี้ที่เข้ามา ดูสภาพพวงมาลัยครับ มีลอกตรงนี้หน่อยนึงเนาะ นี่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้ เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่เก็บงานอะไรเลยนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น cruise control ดูสภาพเบาะเลยดีกว่า มาดูสภาพเดิมๆรถเข้ามานะ สวยงามสมบูรณ์ไม่มีการฉีกขาดเนาะ แต่ตรงนี้ก็เป็นรอยเขาไงขึ้นลงรถเนาะ ทุกคันผมบอกเสมอมีหมดเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ซีเรียสอะไร นี่เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ารวมถึงมี lumbar support หรือว่าปุ่มดันหลังให้มาด้วยนั่นเอง แล้วก็ดู belt นะครับผม สองพันสิบสาม แท้ๆนะนี่ สิบสาม แท้ๆนะครับผมนี่นะ สิบสาม แท้ๆนะ เดือนสามปี สิบสาม นะครับ โอเค ดูโครงสร้างต่อ เห็นไหม เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ นะ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆเลย โครงสร้างสวยสุดๆ ดูน็อตแผงข้างด้านหน้า ไม่เคยแกะนะครับผม อ่า น็อตประตูหลังล่ะ น็อตประตูหลัง ไม่เคยแกะนะ ข้างบน ข้างล่างล่ะ ไม่เคยแกะนะ สวยนะครับ เชื่อผมยัง บอกแล้ว สวยจริงๆ อ่ะ มาดูสภาพแผงข้างด้านหลังกันต่อนะครับผม นี่ สวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผม มีที่มัดผมน่าจะเป็นของลูกสาวหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ยังอยู่เลยนะครับ สภาพสวยงามสมบูรณ์ดี มีม่านด้านข้างให้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเกี่ยวให้ดูนะ ก็ช่วยเรื่องแบบแสงแดดเนาะ แต่มันก็ยังมองเห็นทัศนวิสัยด้านนอกอยู่นะ สภาพม่านก็ยังสมบูรณ์ดีนะ ดูความสวยงาม ดูเบาะหลัง เป็นไง สวยจริงๆ อันนี้กล้าพูดสวยจริงๆ แล้วเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ว่าไม่ได้จกตา ไม่ได้เป็นการพ่นสีนะครับผมเพื่อหลอกตาเห็นไหม ผมกดให้ดูทุกจุดเลย ไม่ได้พ่นสีหลอกตาลูกค้านะครับผม อันนี้คือสภาพเบาะเดิมๆของเขาจริงๆนะครับผม เชื่อยัง เนี่ย รีวิวรถมือสองต้องเอากันแบบนี้นะ <laughs> ไป เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับคันนี้ สมบูรณ์ นี่ สวยจริงๆ สวยจริงๆ อ่ะ ตามมาดูทางด้านท้าย ก็ Honda เนาะ ไม่ต้องพูดเยอะ การดีไซน์ของเขามันก็ดูสปอร์ตอยู่แล้วเนาะ ถ้าเทียบสองค่ายก็ Toyota กับ Honda ถึงแม้ Toyota จะกันเท่นะ แต่ว่า Honda ในรุ่นแบบปีเดียวๆกันน่ะ Honda มันจะดูโฉบเฉี่ยวกว่านั่นเองนะครับผม ดูไฟท้ายการดีไซน์ต่างๆของเขาสวยงามมาก แล้วก็นี่ใต้นี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู กล้องมองหลังก็มีมาให้นะ นี่นะครับ ครบเลยนะครับ โอเคดู พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากนะ กว้างขวางนะครับผม แล้วก็นี่ถ้าจะพับเบาะ มีปุ่มดึงตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ดูสภาพพรม สวยจริงๆ คันนี้สวยจริงๆนะ เปิดดูด้านใต้ ล้ออะไหล่อยู่ครบ อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะครับ โอเคนะคันนี้ แล้วก็ดูโครงสร้างกัน ดูยากนัก ดึงแค่ตรงนี้ก็รู้แล้ว นี่นะครับ ไม่ได้มีการเก็บงานมาก่อนจริงๆนะครับ ใบไม้แห้ง แห้งอยู่ในนี้นะครับ ดูแผ่นเพจ สวยงามสมบูรณ์เห็นไหม นี่ เปิดให้ดูกันอย่างนี้นะ ยืนยันเลยว่ารถของเราเดิมจริงๆนะครับผม โอเค ตามมาต่อ ยังไม่จบไปเพียงเท่านั้น เฮ้ย นี่นี่นี่ อาร์คต้องคมนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตนะครับ นี่เลยนะ ขอเจิม จึ๊ก จึ๊ก ชัด ถ้าจิกไม่ได้นะครับผม หรือมันนุ่มๆนะ ผมบอกเลย อย่าไปซื้อรถคันนั้นนะ ถ้ารถคันไหนจิกแล้วไม่เป็นรอยนะครับผม ทำมาหรือว่านุ่มจนผิดสังเกตเนี่ย ซิลิโคนอยู่มาแบบหลายปีอะแล้วประเทศไทยเป็นเมืองร้อนใช่ไหม ถ้าซิลิโคนนุ่ม ปลอม แน่ <laughs> นอน เนี่ยแท้แท้ต้องแบบนี้ อ่ะ มาดูแผงข้างฝั่งนี้ นี่นะครับ เห็นไหม อ่า สวยงามสมบูรณ์ดีดูสภาพเบาะทางด้านนี้ เหมือนเดิม มันถูกพ่นสีหลอกตาหรือเปล่า ผมกดให้ดูอย่างนี้เลย เห็นไหมเนี่ยคือเบาะแท้ๆ ไม่ใช่เบาะพ่นนะครับ สวยงามสมบูรณ์มาก เห็นไหมโครงสร้างต่อ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คกลมๆ สวยๆ คมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะ สมบูรณ์ดี อะไรอะ bye bye ไอ พี ดี เนี่ยผมขออนุญาตนะครับ แสดงว่าเจ้าของรถเดิมคันนี้น่าจะวางแผนมีน้องอะไรเงี้ย ผมคิดว่า ตอนนี้อาจจะขับ พี พี วี เอส ยู วี แนวอะไรอย่างนั้นอยู่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนรถนั่นเองนะ เดานะเดาเดา อ่าดูฝั่งนี้บ้าง สภาพสวยงามเห็นไหม อันนี้เรื่องจริง ไม่มีขนแมวด้วยรอยขนแมวก็ไม่มีเอางี้ดีกว่า ถ้ามีผมจะบอกมีทุกคันผมบอกแล้ว อ่าดูเบาะ เหมือนเดิมสภาพเบาะมาสวยๆอย่างนี้เลยจริงๆ สวยจริง เห็นไหมกดให้ดูไม่มีแบบ เฮ้ยพ่นสีหลอกตาลูกค้าเปล่าไม่ใช่ ถ้าพ่นสีรู้เลยนะ เนี่ยไม่มีหลอกตานะครับผมสวยงามดีนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูนะครับผมคอนโซลเหมือนเดิม สภาพคอนโซลเลื่อนๆรูปหน่อยตากล้องเป็นไงบ้างครับสภาพโอ้ตากล้องบอกเยี่ยมโอเคนะครับผม มาโครงสร้างกันต่อ มาดูเลย เนี่ยโครงสร้างเดิมๆต้องอย่างนี้เม็ดอาร์คต้องกลมต้องคมต้องชัดต้องเท่า นะครับผมเนี่ยแหละโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยแกะมาดู น็อตประตูหลังด้านบนไม่เคยแกะด้านล่างล่ะไม่เคยแกะแผ่นเพจโมเดลตัวถังรถนะครับ นี่นะไม่เคยถูกแกะนะสภาพสวยๆนะครับสติกเกอร์กันกระแทกไม่เคยถูกแกะ เยี่ยมจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับผมตามผมมาเลยครับ โอเคครับผมอยู่ภายในตัวรถแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูคันนี้เป็น push start นะครับผมเหยียบเบรก กดสตาร์ทได้เลยเห็นไหมสตาร์ทง่ายนะครับผมฟิตแน่นอนโอเคมาดูกันสภาพคอนโซลเป็น soft นะผมให้ตากล้องรูปไปแล้วผมรูปให้ดูใหม่ตั้งแต่ขวาปลื้ดมาซ้ายเลยไม่มีการเลอะใดๆนะสภาพสมบูรณ์ลายไม้สวยๆ เก๊ะด้านหน้าระบบโช้คด้วยนะครับผมกว้างมากนะเก็บเอกสารอะไรได้ครบเลย ผมคิดว่า ลมน่าจะแรงไปนิดนึง เดี๋ยวมันบังเสียงผมนะครับผมโอเค โอเคมาดูกันอย่างอื่นต่อ เนี่ยพวงมาลัยนะครับผมสังเกตว่ามันจะมีร่องรอยบริเวณตรงนี้เนาะกับตรงนี้ก็เป็นเป็นจุดที่แบบ make sense มากเป็นจุดที่ถูกจับบ่อยแล้วก็ตามปุ่มเนี่ยมีรอยแค่นิดเดียวบริเวณปุ่มที่กดบ่อยๆ ที่เหลือสมบูรณ์หมดเลยนี่อันนี้เป็น nappa เนาะหนัง nappa นะสวยงามดีทนทานอยู่แล้วด้วยนะหนัง nappa นะครับผมเลขไมล์แท้ๆอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น พาช่างมาตรวจสอบก็ได้ เรายินดีให้ตรวจสอบทุกจุดนะครับคันนี้ตรงกลางนะดูเลยหน้าจอขนาดใหญ่ หน้าจอตรงกลางของเขาเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้นะครับ นี่นะครับอ่า แล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้เห็นปะ ได้สามระดับเห็นไหมเออแต่ผมชอบระดับที่สองที่สุดเนาะเออแล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับผมมี Navigator นะครับคันนี้นะครับผมอ่าเป็นไงฟังก์ชันเต็มไหม อ่าจะไปไหนหรือจะดูรอบๆว่ามีอะไรไม่จบนี่วิทยุของเขา touch screen นะอยากเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมอยากเสียบ aux เปิด เอฟ เอ็ม ก็ได้เครื่องเสียงก็ผมว่าก็ เสียงดีอยู่นะ
สูง สองถึงสาม เมตร
เนี่ยเสียงดีเครื่องเสียงเสียงดีนะครับผมโอเคถัดลงมาแอร์เป็นระบบ
หาดทรายฝั่งตะวันตก
auto แล้วก็เป็น dual ด้วยแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะผมทำให้ดู เห็นไหม นะครับ เนี่ย ใช้ได้จริงใครร้อนใครหนาวแล้วแต่ตัวใครตัวมันด้านล่างนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน shortcut นะ Navigator อันนี้เป็นโทรศัพท์ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ดูการตั้งค่าต่างๆเนาะ info เห็นไหม คำนวณประวัติการใช้งานอัตราการสิ้นเปลืองอะไรอย่างนี้นะครับผม เออเนี่ยการใช้งานเขาครอบคลุมดีนะครับผมหรือจะเป็นระบบเสียงนะได้หมด อ่าเห็นไหมมันก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน Command Center อะไรพวกนี้นะครับหรือว่า iDrive ของ บี เอ็ม นะแต่ว่ามันอยู่มาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมถัดลงมาข้างล่างมีช่องเก็บของ ปึ๊บมีที่เสียบ ที่ชาร์จไฟแล้วกันเดี๋ยวนี้คงไม่มีใครจุดบุหรี่ในรถแล้วนะครับผมโอเคนะแล้วก็เกียร์นะครับผมดู ตรงนี้สวยงามเป็นหนัง Nappa เนาะดูแข็งแรงสุดๆนี่นะครับ สภาพสวยงามดีนะดูนะมีที่วางแก้วด้วยเห็นปะแล้วก็มีม่านหลังด้วยเดี๋ยวผมปิดให้ดูม่านหลัง นี่ถ่ายไปเลย นี่กดนะครับ อ่าเป็นไง เมื่อกี้ผมรีวิวใช่ไหมที่ ประตูหลังก็จะมีม่านด้านข้างเนาะมีม่านหลังให้ด้วยแล้วก็นี่สภาพตรงกลางโอ้โห นี่เดิมๆแท้ๆผมอย่างนี้ให้ดูเลยดูให้ดูว่าพ่นไม่พ่นนะครับผมยังไม่มีการพ่นสีผมไม่ได้หลอกลูกค้าแน่นอนนะวิสารออโต้คาร์เรานะครับผมอ้าวจริงด้วยผม เป็นไง เก่งไหม เป็นไง ถ้าซื้อหวยก็ถูกบอกแล้วรถคันนี้น่าจะมีการ มีน้องนะครับผมนี่หลักฐานนะรองเท้าน้องยังอยู่นะครับผม โอเคแน่นอนนะครับผมแปลว่าผมเดาถูกทุกเรื่องถัดมานะครับผมทางด้านขวามีปุ่ม Econ ด้วยนะครับผมแล้วก็ มีปุ่ม traction control เนาะแล้วก็คันนี้ก็ต้องบอกนะครับผมการนั่งเนี่ยโอ้โหมันนั่งสบายแบบ Accord อะ feeling มันดีมากๆแล้วก็ถ้าสังเกตผมสตาร์ทรถไว้ตั้งนานนะไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมอยากสตาร์ทให้เห็นนะว่ารถคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่มันซ้ำกันกับเจ้า Toyota เนาะ เวลาปรับเบาะใช่ไหมนี่เห็นไหมปรับได้สองปุ่มพร้อมกันนะเคลื่อนในสองทิศทางพร้อมกันได้นะครับผม โอเคเลยนะจะมีปุ่มปรับอย่างนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับผมไม่ต้องเอื้อมไปทางด้านนู้นเนาะโอเคเดี๋ยวผมลองไปนั่งด้านหลังให้ดูดีกว่าว่าเจ้า Accord Feeling การนั่งเป็นยังไงนะครับผมตามผมมาเลยครับ ทางด้านหลังนะผมบอกเลยนะครับผม นั่งสบาย headroom เหลือๆ แล้วก็มีไฟตรงนี้มาให้ นะ อืม ก็คือใครอยากเปิดก็เปิดเองเนาะไม่ต้องแต่ก่อนเวลาผมจำได้ ผมนั่งรถเบนซ์ไฟมันอยู่ด้านหลังใช่ไหมป้าเปิดไฟข้างหลังให้หน่อยหาของไม่เจอ ตอนนี้ก็ เปิดได้ด้วยตัวเองเนาะเออก็สะดวกดีนะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ย โอ้โหไม่อยากขึ้นมานั่งให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า สภาพเขายังใหม่อยู่เลยนะกลัวจะทำให้เขาไม่ใหม่เหมือนอย่างนี้นะครับผม ดูเนี่ยดูเอานะ ผมกดให้ดูดูรอยยุบ ชัดๆเห็นไหม ดูกันเดี๋ยวหาว่าผมพ่นสีมาหลอกตาลูกค้านะ ไม่ใช่เนี่ยสภาพเดิมๆของเขาแน่นอนนะครับผม มี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วยตรงกลาง พนักเท้าแขนนะครับผม มีที่วางแก้วสองตำแหน่งนะ และด้านหลังก็ยังมีนี่นะครับ แอร์หลัง ฟังก์ชันเต็มสุดๆเนาะ สะดวกสบายนะ กว้างขวางนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาทดลองขับดีกว่าว่าเจ้า Accord คันนี้ feeling การขับเป็นยังไงนะครับผม ตามผมมาเลยครับ โอเคครับ ไปทดลองขับกัน เริ่มที่เข้าเกียร์เนาะ ดูนะ ไม่มีการกระตุกเลยนะครับ แล้วพอปล่อยเบรกสมบูรณ์ดีนะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ Accord Feeling มันนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์นะ อืม ถนนก็ไม่ได้เรียบนะ แต่ไม่มีเสียงช่วงล่างใดๆเลยนะครับผม อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้และที่สำคัญอะแบบ เป็นรถที่ผมประทับใจคันหนึ่งแล้วกัน ประทับใจในด้านไหน ประทับใจในด้านสภาพของรถคันนี้ รถ แปด ปี ดูสภาพ โอ้โหรักษามาดีมากๆ อันนี้กล้าพูดเลย เจ้าของเดิมรักษามาดีมากๆ สวยงามสุดๆ รถคันนี้สมบูรณ์สุดๆ ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะลูกค้า YouTube ผมแถมยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับผม มาครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผม ตามผมมาเลยครับ อ่าย้ำอีกทีนะลูกค้า YouTube นะครับผมบอกว่ามาจาก YouTube นะ ผมแถมยางให้ใหม่สี่เส้นไปเลยนะครับผม แล้วก็ลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะ ใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะ กลัวจัดไม่ได้ติดปัญหาอะไรหรือว่าไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อน โทรเข้ามาปรึกษาเรานะ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผม แล้วใครที่จัดไฟแนนซ์โปรโมชั่นดีๆมีให้แน่นอนนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ตลอดอายุสัญญา ซื้อรถกับเราสบายใจได้ เพราะวิสารออโต้คาร์รับประกันให้ หก เดือนหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต้องรบกวนนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม